ครับทุกท่านยามเช้าเก็บไหมเข้าจ่อนะครับทุกท่านนี่ครับ เก็บตัวไหมเข้าจ่อกันนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้หูกคำด้วยนะครับ กำลังเก็บไหมเข้าจ่อเด้อ ไหม ไหมสุกทุกท่านไหมพันธุ์พื้นบ้าน แล้วก็เก็บใส่จ่อนะครับ แล้วก็ใส่จ่อเลยเดี๋ยวเขาก็ไต่เองนะครับทุกท่านเนาะ นี่ครับ ก็จะไต่เอง แล้วก็ใส่เป็นระยะระยะนะครับผมเว้นระยะดีๆนะครับผม เก็บจากกระด้งเลยนะครับผมทุกท่าน เยอะนะครับผมเนี่ยครับ สุกเยอะมากนะครับผม นี่ผู้ช่วยไปตักข้าวนะครับทุกท่านเนาะ แล้วก็ใส่นะครับทุกท่านใส่จ่อเลยเนี่ยจ่อนี่ก็เป็นตกทอดจากตาเราทำนะครับผม แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆแล้วค่อยเอาผ้าคลุมนะทุกท่านเนาะ ก็อยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมวิถีชีวิตเนาะการเลี้ยงไหมนะครับผมไหมพันธุ์พื้นบ้านนะทุกท่าน พันธุ์พื้นบ้านเรานะครับผม แข็งแรงสวยดีนะครับผมทุกท่าน ไม่เป็นโรคนะครับผมรุ่นนี้ อาจจะมีชื้นบ้างนะครับทุกท่านชื้นจากความชื้นฝนตกนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นโรคเป็นภัยอะไรนะครับผมเลี้ยงง่ายนะครับผมทนทานนะครับ แล้วก็เหลืออีกรุ่นหลายๆรุ่นแล้วก็อยู่ในห้องอีกนะครับผม ทุกท่าน สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพจให้คำด้วยนะครับสวัสดีครับ